สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้หมอมีหัวข้อหรือคำถามมาถามคุณนะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาหรือสิ่งที่คุณเกิดขึ้นอาจจะตอนนี้หรือผ่านมาแล้วก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ หมออยากถามคุณว่าวันนี้คุณเคยเสียแฟนให้เพื่อนไหมคะน้องเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องวันนี้จะเป็น part ที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่เสียแฟนนะคะเพราะเพื่อนหรือให้เพื่อนไปเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจมันอาจจะแค้นได้ทั้งแฟนเราและตัวเพื่อนเราที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของเราต้องจบลงนะคะ หรือว่าเป็นอย่างไรนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะหากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ อันนี้อาจจะเป็นหัวข้อตรงกับใครบางคนก็ได้หรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะเพราะว่าหัวข้ออย่างที่หมอบอกค่ะ วันนี้เนาะหมอจะถามว่าคุณเคยเสียแฟนให้เพื่อนไหมเนาะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้เนาะมันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณอาจจะเคยเจอมาแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาหรือบางคนอาจกำลังเจออยู่ก็ได้นะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะหมอขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่เนาะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะเนาะอ่าเรามาดูกันเลยค่ะ คนที่เคย เสียเพื่อนให้แฟนหรือเสียแฟนให้เพื่อนนะคะอ่ะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้เรียบร้อยนะคะหมอขออนุญาตเปิดไพ่นะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ อ่ะอย่างที่หมอบอกค่ะ ตัวคุณเองกับเพื่อนนะคะเพื่อนสนิทของคุณเลยก็ได้หมอต้องพูดคำว่าเพื่อนสนิทนะคะหรือว่าอยู่กินใช้ชีวิตร่วมกันมาหรือแม้กระทั่งการทำงานที่เดียวกันหรือว่า support ให้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะการสนุสนับสนุนหรือบางคนบางกรณีมองเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันด้วยซ้ำนะคะกินนอนบ้านเดียวกันแต่สุดท้ายค่ะเขากินบนเรือนขี้รถบนหลังคานะคะในสิ่งวันนี้ที่หมอบอกก็คือตอนแรกเขาอาจจะไม่รู้สึกหรือยังไม่ได้คิดอะไรมากมายบางคนบางกรณีเข้ามาในรูปแบบที่ว่าสวมเขาหรือสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนในครอบครัวเราคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะมีความสัมพันธ์หรือดวงมันตรงกับที่ไพ่หมอบอกก็ได้นะคะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเรามอบให้แต่สิ่งที่ดีๆพอเรามีใช้ชีวิตคู่วันหนึ่งเราเลือกที่จะมีชีวิตคู่เพื่อนคนนี้เหมือนเขาจะไม่ได้ให้กำลังใจเราอย่างเดียวนะคะบางครั้งมาในรูปแบบที่อิจฉาริษยาตาร้อนหรือไม่ชอบในสิ่งที่เรามีคู่มีชีวิตคู่ที่ดีหรือมีความ เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่มีความสุขมากขึ้นกับเขาเขาเริ่มทำอะไรที่ไม่พอใจหรือเขาเริ่มทำอะไรที่เรารู้สึกเอ๊ะได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าเขามาในรูปแบบที่เริ่มไม่เป็นกัลยาณมิตรกับเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเราเริ่มเห็นได้ชัดในสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาหรือบางคนบางกรณีอาจจะเป็นหนึ่งปีมาแล้วเพราะว่าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ที่แบบว่า อ่า อยากจะบางทีวานแฟนเราอย่างเงี้ยให้ไปทำให้นู่นให้หน่อยทำให้นี่ให้หน่อยหรือว่าขอร้องขอความช่วยเหลือหรือบางครั้งแบบติดรถกลับบ้านด้วยอะไรประมาณเนี้ยแฟนเราก็แบบอ่าเขาเรียกอะไรเห็นเห็นน้ำจิตน้ำใจเขาตรงเนี้ยหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะช่วงแรกๆเพราะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันพอตอนหลังมันมาเป็นมุมมองที่แบบว่าเราช่วยเหลือจุนเจือทุกอย่างเขาเริ่มอยากขอคอนแทคแฟนเราส่วนตัวเบอร์โทรมั่งไลน์บ้างอะไรเงี้ยเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ติดต่อได้ง่ายเพราะตอนนั้นเราก็อาจจะไม่ได้คิดหรือเอ๊ะอะไรนะคะพอไปสักพักหนึ่งสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีที่มีการเปลี่ยนแปลงคุณเริ่มคิดได้ว่าทำไมแฟนเรา ถึงไปรู้สึก เข้าเข้าอกเข้าใจเพื่อนเรามากที่สุดหรือทำไมเพื่อนเรารู้สึกเข้าใจแฟนเรามากที่สุดในเวลาที่ขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือหรือบางทีเขาอาจจะมาพูดให้เราเข้าใจว่าอ้าวแฟนเธอน่าจะชอบแบบนี้นะหรือว่าฉันคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้คำปรึกษาในรูปแบบที่แบบว่าไม่ได้เป็นมิตรที่ดีอะค่ะเป็นเหมือนเข้ามาในรูปแบบที่อยากว่าทำลายความรู้สึกความสัมพันธ์ของเรากับแฟนพอตอนหลังคุณเริ่มมีอะไรที่แฟนเราบางทีบางกรณีจากที่แบบไม่เคยกลับบ้านเร็วนะคะพอมีเพื่อนเรามาอยู่ด้วยหรือว่าเพื่อนขอความช่วยเหลือหรือว่าเพื่อนแบบมาอาศัยอยู่ชั่วพักชั่วครู่ก็ได้บางกรณีเขาเดือดร้อนหรือเขาทะเลาะกับคู่เขาในความสัมพันธ์แล้วยังตัดไม่จบยังไม่ขาดคาราคาซังเนี่ยแฟนเรากลับไปอุปการะไปเลี้ยงดูไปดูแลเขาลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกและตอนหลังก็มีความสัมพันธ์เหมือนที่หมอบอกค่ะกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมามันแตกหักเพราะชั่วโมงนี้ตอนนี้เพราะเพื่อนเราทำแสบหรือเจ็บแสบมากโดยการแทงข้างหลังหักหลังเรากันที่เขาไปดูแลปฏิบัติแฟนเรานะคะกลับกลายเป็นเราที่ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราทำเขามาแย่งหน้าที่ทำแทนเราพอคุณจับได้หรือคุณรู้สึกว่ามันเริ่มไปด้วยกันไกลและมันเริ่มผิดศีลข้อสามแทงข้างหลังหักหักหลังเจ้าชู้นอกใจหรือบางครั้งที่หมอพูดไปคำว่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคาลักษณะประมาณนี้อยากจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือบางคนอาจจะลึกซึ้งไปแล้วที่หมอบอกแล้วเพิ่งจะมาจับได้หรือมาตีความแตกได้สิ่งที่หมอบอกความลับเพิ่งจะมาเปิดเผยเพราะคุณรู้สึกว่าในมุมมองเนี้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างหมอมองว่าบางทีบางกรณีอ่ะคุณอาจจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือมันเป็นเวรกรรมวิบากกรรมในเรื่องคู่ความรักของเราตอนแรกเราคิดว่าเขาจะดีกลับกลายเป็นไม่ดีที่เขามาแทงข้างหลังหักหลังเราโดยการเขาไปปนเปื้อเพื่อนเราหรือไปดูแล support เพื่อนเราหรือเขาไปมีการผิดศีลข้อสามกับเพื่อนเรานะคะการเจ้าชู้นอกใจสิ่งที่หมอบอกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเขาอาจจะเปิดให้คุณเห็นหรือบางคุณคุณอาจจะมีอะไรเอ๊ะที่คุณไปสังเกตสังเกตได้ในโทรศัพท์หรือมันมีอะไรที่ข้อความคล้ายคลึงกันหรือว่าไปนัดเจอแฟนเราหรือพูดคุยกับแฟนเราจนเรารู้สึกว่าบางทีเราก็เอะใจว่าเอ๊ะช่วงนี้แฟนเพื่อนเรามีความรักหรือเปล่าทำไมคุยโทรศัพท์บ่อยจังอะไรนู่นนี่นั่นทั้งๆที่อยู่อาจจะอยู่ที่เดียวกันแล้วอาจจะรู้สึกสัมผัสอะไรบางอย่างได้ว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ารู้สึกว่าแฟนเรากับเพื่อนเรามีอะไรที่มันลึกซึ้งลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกเพราะว่าคุณน่ะยอมรับความจริงว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้ก็เลิกลาบางคนก็อาจจะขึ้นลงขึ้นศาลหย่าร้างเลิกลาหรือว่าเอาผิดแฟนเรานะคะสามีเราภรรยาเราในการที่เขาไปเจ้าชู้นอกใจโดยการไปกินเพื่อนเราหรือเพื่อนเราไปกินสามีภรรยาเราเนาะสิ่งที่หมอบอกมันเป็นลักษณะประมาณนั้นแล้วตัวคุณเองก็เหมือนว่า เขาโดนคุณไสยมนต์ดำของที่ไม่ดีไหมเพื่อนเราก็อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้สะอาดขนาดนั้นอาจจะเป็นคนที่สกปรกในเรื่องของกามารมณ์นะคะความผิดศีลที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้คุณก็แบบเหมือนว่ามันเป็นการสาปแช่งนะคะสิ่งที่คุณพูดไว้แบบว่าถ้าเกิดไปรักไปอยู่กันก็คงจะอยู่ไปไม่มีความสุขความเจริญอะไรอย่างเงี้ยลักษณะประมาณนั้นแล้วเผลออาจจะหลุดพูดไปด้วยความโกรธด้วยความเคืองความแค้นของเราก็ได้นะคะแต่วันนี้หมออยากให้คุณเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปหมอเชื่อว่าคุณอาจจะหมดเวรหมดกรรมจากเขาจริงๆเราไม่ใช่เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันไม่เป็นไรค่ะให้คนที่แบบว่าผีเน่ากับโลงผุมันไปอยู่ด้วยกันเนาะหรือคนที่ศีลเสมอกันเพราะว่าคนบางกรณีอ่ะมันอาจจะมีความเขาเรียกอะไรนะสิ่งที่แบบยั่วยุเหมือนกันอารมณ์ตัณหาราคะเหมือนกันมันก็เลยไปอยู่ในจุดเดียวกันได้นะคะแต่หมอมองว่าคุณหลุดพ้นแล้วจงดีใจกับตัวเองในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติมากขึ้นสวดมนต์ไหว้พระแล้วคุณอาจจะมองความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามแหละแต่คุณแบบไม่อยากจะเปิดใจรับใครหรือตัวเองอยากอยู่สวยๆหล่อๆโสดๆดีกว่ารวยด้วยปังด้วยการงานการเงินดีแล้วเหมือนไม่ต้องมาคอยนั่งคิดแล้วไม่ต้องมาคอยปฏิบัติคู่ชีวิตเราก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกคุณอาจจะหลุดพ้นจากพลังงานที่มันไม่ดีไม่ใช่เพราะเข้ามาคนที่เขาศีลไม่เสมอเรามันก็ต้องโดนดีดออกไปคนที่ศีลเสมอกันหรือความคิดที่มันเขาเรียกอคติหรือความคิดที่แบบมันคิดในสิ่งที่อยู่ในความลุ่มหลงอบายมุขมันก็ต้องมาอยู่ในทิศทางเดียวกันเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะขอให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะเสียแฟนเพราะเพื่อนเนาะเพราะเพื่อนมาขี้กินบนเรือนขี้รถบนหลังคานะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ